เอ้าคนฆ่าคนพระเจ้าบอกเอ้ยคนนี้ฉันขอนะไม่ติดคุกได้ไหม ต้องมีหลักฐานยืนยันนะ ถ้าไม่มีหลักฐานมันสร้างหลักฐานเท็จได้นะ เข้าใจยัง ผู้มีอิทธิพลบางที มองเข้าใจไหมตรงเนี้ย แต่กรรมก็คือกรรมถูกไหมล่ะ ดีก็เขาทำนะ จะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนา ดี สุคติเป็นที่ตั้ง เลวทุกขติเป็นที่ตั้ง เหมือนกันหมด ยกเว้นสัตว์เดรัจฉานมันก็ไปของมันตามกรรมของมันเหมือนกัน แต่มันไม่มีดีกับเลวเข้าใจจุดนี้ไหมล่ะ มองออกไหมล่ะเนี่ย ที่จริงนั่นถ้าใครนั่นได้ก็น่าจะ มันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะมันเป็นไปตามกรรมของมัน เข้าใจยัง จะให้สัตว์เดรัจฉานมันเป็นคนหมดก็ไม่ได้เด้ แล้วทั้งหมด <laughs> คนไปเป็นเทวดาหมดก็ไม่ได้อีก มองออกไหมล่ะ มันอยู่ที่กรรมไงนะ เพราะทุกคนต้องมีทุนเขาเรียกว่ากรรมบันดาลให้เป็นไป มันต้องมีทุนของเขา มีมรดกของเขาเองเขาเป็นทายาทแห่งกรรมนั้น เขาต้องรับนะ ที่บอกไม่เกี่ยวกับศาสนานะเรื่อง นรกสวรรค์นี่ คุณจะอยู่ศาสนาไหนก็แล้วแต่ เนี่ย ทำบาปก็ต้องไปนรกอยู่ดี นี่ไม่เกี่ยวกับพระเจ้าลงโทษหรอก กรรมนั่นแหละลงโทษเองนะ เข้าใจจุดนี้ไหมล่ะ คือเราพิสูจน์กันได้ไงทุกเรื่องนี่พิสูจน์ได้หมดเลย ก็ลองดิเรื่องลองศาสนาอื่นลองมาพิสูจน์ดูไงที่ตอนนี้คือ เราเชิญทุกศาสนาละลองมาพิสูจน์ดู ว่าจริงไหมศาสดาที่สอนอยู่นั่นน่ะ เพียงแต่คือทุกศาสนานี่ เขาค่อนข้างเข้มงวด เวลาเขาศรัทธาแล้วมันกฎระเบียบของเขานี่ คือทุกศาสนามันน่าชื่นใจนะ เขาเคารพจริงๆศรัทธาจริงๆ มองออกไหมล่ะ ผลมันก็เลยเกิดขึ้นจริง แต่พุทธศาสนานี่ มันมีแต่ในสำมะโนครัว มองออกไหมล่ะ ไม่ได้ศรัทธาจริง ไปตาม <laughs> บอกพูดบางทีโน่นไปหาผีเข้าเจ้าทรงอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เข้าใจยัง ไปโน่นหาดูดวงมั่งอะไรมั่งเยอะแยะไปหมดเลย คือไม่เชื่อ การกระทำของตัวเองเลยไง นี่ ถ้าเชื่อหนทางแห่งการดับทุกข์ เชื่อหลักคำสั่งสอนของพระเจ้า แน่ให้มองที่ดีหรือเลวแน่มองแค่นี้ ก่อนทำอะไรลงไปนี่เลือกปฏิบัติเอาเนี่ยตรงเนี้ย มันก็จะเป็นผล ตามมาทันทีเลยนะ แล้วก็บอกแล้วพระเจ้าก็ ทรงสอนตลอดนะว่า เราไม่ต้องไปดูอะไรมากดูปัจจุบันนี่เป็นหลัก เพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ปัจจุบันหมด เห็นอดีตก็ปัจจุบันนี่แหละ เข้าใจยัง เรารู้อดีตเลยว่า ก็ตอนนี้มันทุกข์ก็แสดงกูทำบาปนั่นแหละเข้าใจยัง เห็นอนาคตก็อยู่ที่ปัจจุบันนี่แหละกูดีหรือเลวล่ะตอนเนี้ย กูกำลังทำอะไรอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ทำดีมันดีแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยแค่เนี้ย ใครก็ห้ามไม่ได้ เข้าใจจุดไหมล่ะ พระเจ้าให้ดูแค่ปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันนี่มันคือผลของอดีต ปัจจุบันนี่คือเหตุที่จะเกิดในอนาคต เข้าใจไหม มันมีทั้งผลทั้งเหตุมันดิ เข้าใจอย่างที่ปัจจุบันของเรานี่ ก่อนทำเนี่ยนั่นแหละการกระทำปัจจุบันเนี่ยเป็นเหตุ เป็นต้นเหตุของอนาคต ผลมันจะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ใช่ผลมันเกิดก่อน การกระทำดิ มีไหมล่ะไอ้ผลมันเกิดก่อนการทำไม่มีหรอกมันต้องทำก่อนที่จะเกิดผล กระจายจุดไหมล่ะ ฮะ มันต้องทำก่อนผลมันจะเกิดขึ้น ผลมันก็ต้องมาจากการกระทำเหมือนเราต้องปลูกมะม่วงตอนนี้โอ้มะม่วงขึ้นแสดงว่าเราปลูกไว้ตั้งแต่หรือมันเกิดตั้งแต่5 ปีที่แล้วมันถึงได้ออกลูกใช่ไหมล่ะ เข้าใจตอนนี้ไหมล่ะ เหมือนเรากำลังปลูกตอนนี้บอกมันจะมีผลได้ไงเพิ่งจะปลูกอ่ะ มันก็ต้องรออีก 3-4 ปี ทุเรียนก็3 ปีเท่าบางอย่างใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ย เราปลูกทุเรียนตรงนี้มันต้องมีทุเรียนกินแล้วเห็นไหม นั่นคือเราก็รู้ไหมล่ะรู้ไหมล่ะกำลังปลูกทุเรียนบอกโอ้ย มะพร้าวจะขึ้นก็เป็นไปได้ที่ไหนหรอ เอ้าเข้าใจจุดนี้ไหมล่ะ กำลังปลูกมะพร้าวจะให้ทุเรียนขึ้นมันเป็นไปไม่ได้ เข้าใจ แต่หญ้ามันแซมก็มีนะใช่ปะ เอา <laughs> มันเป็นธรรมดาของมันใช่ปะล่ะ มองพวกเราต้องมองเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพยากรณ์อะไรเลยไม่ต้องไปดูที่ไหนเลย ไม่ต้องอะไรเลยดูปัจจุบันนี่แหละจบเลยนี่พระเจ้าก็ว่าดูปัจจุบันนี่เป็นหลัก บอกแล้วปัจจุบันนี่มันจะเห็นอดีตปัจจุบันนี่มันจะเห็นอนาคต เนี่ยคนยังไม่เข้าใจอ่ะเที่ยวไปหาดู ดูแล้วมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย เกิดประโยชน์ไหม ยังไม่เห็นประโยชน์เลยนะไอ้ดู เด้อพอทักทายมานั่นก็โอ้ยเสียใจละโอ้ยบางทีก็ประมาทแล้วถูกไหม มองออกไหมเนี่ย ดูง่ายๆเลยขนาดพูดกันเนี่ย นัดหมายกันจริงๆเลยบางทียังไม่เป็นตามนัดเลย มองเห็นไหมบันทึกกันแท้ๆเนี่ย มันยังพลาดได้เลยใช่ไหม ถึงบอกว่าอย่าไปพยากรณ์อะไรเลย เพราะมันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงเพราะถึงบอกที่พวกเราเห็นบางทีมันไม่เที่ยง ถึงบอกโอ้ยพูดยากไอ้เรื่อง ทั้งที่เห็นจะอย่างนี้มันจะเกินอย่างนี้โอ้ยมันยังเปลี่ยนแปลงได้ตั้งเยอะแยะ มองออกไหมล่ะ ถึงบอกเอ้ยไม่เอาเรื่องพยากรณ์มัน เห็นอยู่จ่าๆยังเพี้ยนเลยยังไปเอ้ากลับไม่ไปที่เราเห็นอีก <laughs> นี่ถึงบอกไม่อยาก มันไม่เที่ยง ขนาดนัดหมายกันแท้ๆมันยังไม่เที่ยงเลยเข้าใจยัง นับภาษาอะไรที่ภาพลวงตาเรา มองออกไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นหุ่นยนต์ทั้งหลายอย่าได้ไปอะไร แต่ตามเหตุตามปัจจัยนะ ไม่ใช่ไม่มีเลยนะมีก็แล้วแต่ใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ช่าง เข้าใจยัง แต่ที่แน่นอนก็คือ ถ้ามีลมหายใจต้องมีชีวิตอยู่ แน่นอนไหม นี่หลักความเชื่อนี่เชื่อลมหายใจเรานี่ ลมหายใจนี่แหละ ดับทุกข์ได้ นี่แน่นอนละเนี่ยฟันธงเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ชาติไหนศาสนาใด <laughs> เพราะเรามีแต่ลมหายใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การกระทำเข้าใจยัง อยากอะไรต้องลมหายใจนี่ชนะเด็ดขาด อายุยืนก็อยู่ที่นี่ปัญญาก็อยู่ที่นี่ นะนี่คือหลักมัน <coughs> คือศาสนาพุทธเนี่ยก็ดีอย่างนี้แหละมี ธรรมโอสถมีอะไรต่างๆที่พิสดารแต่พระองค์ไม่เคยโอ้อวดไม่เคยที่จะไปอะไรทั้งสิ้นพระเจ้าของเราไม่เคยยกตัวเองเข้าใจไม่เคยยกตัวเองไหม ไม่เคยที่ อะไรเลยนี่ไหมเพราะ ปรารถนาให้ทุกคนเดินตามพระองค์เข้าถึงอย่างที่พระองค์ถึง นะก็เรียกว่ามีหลักฐานยืนยันพระองค์ตรัสรู้จริงธรรมะที่พระองค์ประกาศก็คือ ของที่มีอยู่หงายให้รู้หมด ตามความเป็นจริงที่มีอยู่พระองค์ก็ไม่ได้มาสร้างใหม่นะพระเจ้าไม่ได้สร้างใหม่เลยนะ แค่ประกาศไอ้สิ่งที่มีอยู่นั่นแหละ เหมือนเห็นธาตุเห็นธรรมโอเคจบนะนี่มีนี่อันนี้เขาเรียกว่าธาตุนะอันนี้เขาเรียกว่าธรรมนะถ้าใครทำแบบนี้มันจะเป็นงี้ทำนี้เป็นอย่างนี้นะ แล้ว สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ก็คือโลภโกรธหลงนะนี่ ถ้าเรามีตรงนี้ปุ๊บยังไงมันก็ทุกข์โลภมากโกรธมากหลงมากมันก็ทุกข์มากนะโลภมากโลภน้อยโกรธน้อยหลงน้อยมันก็ทุกข์น้อยไม่มีเลยก็นิพพานจบไหม ง่ายไหม แค่นี้ เหตุมันคืออยู่ตรงนี้ นั่นแหละเหตุให้เกิดทุกข์ถูกไหม หลักง่ายๆเลย พระองค์ไม่เคยบอกว่าพระเจ้าหรืออะไรทั้งสิ้นไม่มี เพราะฉะนั้นโลภโกรธหลงอยู่ไหน ของเราเอง ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของใครเลย เข้าใจยัง พระองค์แค่ชี้ นี่ เด็ดหัวมันไม่ใช่นี่ <laughs> แล้วตรงไหนที่ทำความคิดเราไง สังขารไงปรุงแต่ง ถ้าไม่มีสังขารปุ๊บจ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 บนะ ตัดสังขารทิ้ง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  พระเจ้าจะตัดหรือไม่ตัดไม่รู้นะแต่ว่าพ่อรู้ว่าถ้าไม่มีความคิดนึกปรุงแต่งปุ๊บจบชาติหน้าไม่มี ตัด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 กรรม เข้าใจไหม กรรมและเจตนา นะมีแต่ธรรมะนำ สมควรทำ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 ไม่เอา <laughs> เฮ้ยสบาย ไม่มีคำถามเลยเหรออุตส่าห์